<laughs> เอาจั่งซี้แหละ เอา บ่พอจั่งจ้ำพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับผม จ่ากวางชาแนล พี่น้องครับ เทื่อแรกนะครับพี่น้องครับ เอามาฝากพี่น้องในช่องจ่ากวาง หมึกทาโกะว่าซั่น โตบักใหญ่พี่น้อง เบิ่ง ใหญ่กว่าฝ่ามือนี่ นี่ต้อง 3 นิ้วจ่ากวางเนาะพี่น้อง เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ มาลองเบิ่งนะครับ <laughs> กับมะระแหน่ กับบักเขือแหน่ บักแตงแหน่นะครับ ผสมกันไปเนาะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันกับจ่ากวางครับ สลัดนำ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง เอา ตัดขาบ่ โอ้ เบิ่งตอนเพิ่นเนี่ย แจ่วซีฟู้ดข้นๆ เด้อพี่น้องเอ้ย คือพี่น้อง กรุบๆ อยู่ รสชาติคือหมึกกระดองพี่น้อง เดี๋ยว นำหนวดก่อนละพี่น้อง บ้า จากกงว่ามันก็ขี้บ่ เอา เอา เออ <laughs> เอาขี้แหละ เอา เอา บ่พอจังจำพี่น้อง แม่น จังซี่ละ อื้อหือ บักอย่างใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ เบิ่ง ปานซอยซี้น <laughs> โอ้ ของแท้ หม่องหนวดมันนี่แหละกรุบๆ พี่น้อง <laughs> โอ้ย แค่มันออกแบบรูปลักษณ์สวยงามพี่น้อง แล้วก็แซ่บนำ เทื่อแรกของจ่ากวางเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปหลายเทื่อก็เหลียวเบิ่งอยู่ ก็เลยว่าลองเบิ่งกันนะ เห็นพี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ดช่องเอามากินเบิ่งเนาะ ว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใด คือหมึกกระดองอะพี่น้อง แต่ว่ากรุบกว่า อันนี้ส่วนท้ายพี่น้อง เอาพี่น้องครับ เทื่อแรกของจ่ากวางนะครับ กินหมึกทาโกะว่าซั่นพี่น้อง ย่างผ่านหลายๆ รอบแล้วนะครับ เห็นตั้งแต่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดช่องเพิ่นกินให้เบิ่งเนาะพี่น้อง จ่ากวางก็เลยว่าอยากลองเบิ่งจักเทื่อหนึ่งนะครับ รสชาติมันกะคล้ายๆ ปลาหมึกกระดองนี่แหละครับพี่น้องครับ แต่ว่ามันสิกรุบๆ กว่าหั้นแน่นะครับ จ่ากวางก็มาลวกซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แจ่วซีฟู้ดนะครับ ของจ่ากวางเฮ็ดมานี่เผ็ดถึงใจคักขนาด แกมกับบักมะระใหญ่นะครับ เข้ากันดีคักขนาดพี่น้องเอ้ย ขอบุญขอบคุณพี่น้องเด้อครับ ที่กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์นะครับ ให้กับจ่ากวางทุกๆ มื้อนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ